โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับตัวละคร ดอกบัวนะครับแล้วก็ตัวละครแสงจันทร์นะครับว่า ทำไมถึงไม่น่าปั้นนะครับทั้ง2ตัวนี้เนาะก็หลายคนก็อาจจะรู้กันแล้วแหละหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก่อนอื่นเลยนะผมขอพูดตัวละครดอกบัวก่อนค่อยไปตัวละครแสงจันทร์นะครับผมเนาะอ่ะ สาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ตัวละครดอกบัวเนี่ยนะครับที่ไม่น่าปั้นนะของผมนะครับหนึ่งเลยนะครับในการเล่นสนามแข่งไม่ใช่หนึ่งหรอกครับหลักๆเลยคือการเล่นสนามแข่งนะครับก็คือตอนเนี้ยผมอยู่ลีก Legend นะครับจากที่ผมเห็นนะครับในแต่ละด่านนะครับเนาะแล้วกดหรือใครแบบอยู่ Master Rank เนี่ยลองกดอันดับคู่ผสมดูนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับนี่เลยนะครับซึ่งตัวละครจริงๆนะตอนเนี้ยนะครับก็จะมี ตัวละคร เจ้าป่านะครับเจ้าป่าเนี่ยที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับรองมาก็จะเป็น ดอกบัวนะครับส่วนด่านแท่นบูชาเนี่ยคือโดน epic ตก โดนตัวละคร epic ตบยับเลยนะครับ epic นี่ตบกันยาวๆเลยนะครับเนาะสำหรับด่านนี้นะ ส่วนด่านป่าหุบเขาเนี่ยถามว่าได้อันดับหนึ่งก็จริงนะครับแต่ก็เกือบจะโดนหมาป่าตบแล้วเห็นไหมครับก็คือแบบ นิดเดียวอะครับเนาะก็จะโดนหมาป่าตบไปแล้วนะครับสำหรับเซตดอกบัวผัดแก้วมังกรนะครับผมก็ณตอนนี้นะผมคิดว่าตัวละครดอกบัวเนี่ยไม่น่าปั้นแล้วนะถามว่าไม่น่าปั้นนี่คือแบบไม่ต้องปั้นเลยนะครับก็คือเก็บของไว้เลยก็ถ้าถามในมุมผมอ่ะผมเคยบอกไว้ใช่ไหมครับว่าตัวละครดอกบัวเนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นเนาะถามว่าคนที่ปั้นเนี่ยปั้นมาแล้วเนี่ยปั้นต่อให้ตันดีไหมนะครับในมุมผมนะใครที่ปั้นมาเวล12 13เนี่ยให้ปั้นตันไปเลยนะครับเพราะยังพอใช้ได้ในการเล่นเก็บถ้วยแบบไม่ได้เอา top ไม่ได้เอาอะไรนะครับแต่ถ้าจะเล่นแบบเอา top เอาอะไรเนี่ยตัวละครดอกบัวเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นแบบ อาจจะแบบยังไม่สุดอ่ะไม่สุดเท่าพวกอย่างแท่นบูชาก็จะเป็นตัวละคร ซาเวลเนาะซาเวลนะครับที่แบบ ติดอันดับนะครับที่ทำคะแนนดีอย่างแท่ไอด่านอะไรด่านอาณาจักรนะด่าน2นะครับก็จะเป็นตัวละครเสือเจ้าป่านะครับผัดกับฟีนิกซ์อะนะครับสัตว์เลี้ยงฟีนิกซ์ผัดกับตัวป๊อปคอร์นนะครับถึงจะได้คะแนนดีเนาะส่วนด่านแรกก็ต้องเล่นกับสับปะรดซึ่งมันก็ต้องยื้อสับปะรดอยู่แล้วก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับก็ในมุมผมนะตอนนี้นะสับปะรดเอ้ยไม่ใช่สับปะรดดิตัวละครดอกบัวเนี่ยไม่น่าปั้นแล้วนะถ้าใครที่มีประมาณเวล9หรือเวล8ลงมาเนี่ยให้พักไว้ก่อนดีกว่านะครับไว้รอตัวละคร Legendary ที่กำลังเข้ามาใหม่ดีกว่านะผมว่าน่าจะดีกว่านะอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับในมุมผมนะสำหรับผมไม่รู้นะว่าหลายคนคิดเห็นยังไงนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะที่แบบ หลาย stream เลยผมแนะนำว่าให้ปั้นดอกบัวผมไม่คิดไงว่าตัวละครดอกบัวเนี่ยจะโดนทำร้ายขนาดนี้นะนี่ยังไม่ถึง2เดือนเลยนะครับก็ มีเซต3โดน epic ตบไปแล้วนะครับเนาะตัวละคร epic ตบไปแล้วนะครับส่วนด่าน2ก็ยังเสือเจ้าป่าเขายังตบไปเหมือนเดิมนะครับผมก็ คนที่ปั้นสับปะรดมาผมก็เข้าใจนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ปั้นเหมือนกันนะผมก็ค่อนข้างที่จะเสียดายเพราะว่ายังเล่นตัวละครเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยนะครับปั้นมาก็ต้องเยอะนะครับก็ยังเสียดายนะตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ผมยังลังเลว่าเอ้ยไม่ลังเลดิผมแนะนำว่าควรที่จะดองของไม่ต้องปั้นแล้วนะครับสำหรับตัวละครดอกบัวนะ ให้เอาแบบเหรียญกิวเนี่ยเหรียญกิวไปแลกพอนะใครที่แบบมีเวล9หรือเวล10เนี่ยไม่ต้องไปทุ่มเทเอาพอยยัดไปแล้วคือเก็บพอยไว้เลยนะครับแล้วก็มาเอาเหรียญกิวเนี่ยนะครับซื้อต่อวันต่ออาทิตย์พอนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตัวละครดอกบัวเนี่ยเหมือนจะโดน epic ตบไปด่าน3นะครับไม่เหมือนนะโดน epic ตบหลายตัวตบเพราะว่าอาจจะเป็นที่การขวดเลือดหรือว่าอะไรด้วยก็ว่ากันไปแบบดอกบัวเก็บขวดเลือดเกินอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวละครแสงจันทร์นะครับถามว่าทำไมตัวละครแสงจันทร์ถึงไม่น่าปั้นนะครับในเมื่อตัวละครแสงจันทร์มี skin สีทองมาแล้วก็เพิ่ง buff มานะครับซึ่งตัวละครแสงจันทร์เนี่ยคือมี skin สีทองมาก็จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับมี skin สีทองมาก็จริงนะครับ buff มาก็จริงแต่ buff จริงหรือ buff ไม่จริงอันนี้ผมไม่รู้นะคือตัวละครตัวนี้นะครับทำแต้ม จะเฉียด600ล้านนี่ยังยากเลยนะครับต้องเป็นเซตแบบ หายากจริงๆอะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าคืออย่างสนามแข่งเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับว่าแสงจันทร์เนี่ยจะมาติดอันดับสักเซตหรือว่าสักอะไรนะครับเนี่ยที่ผมเลื่อนดูเนี่ยคือเนี่ยไม่มีเลยนะครับแสงจันทร์นะครับผัด2ก็ไม่มีเลยนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าตัวละครแสงจันทร์อาจจะมาเป็นผัด2แต่ในนี้ก็ไม่มีเลยไม่มีใครเอาแสงจันทร์มาเล่นเลยนะครับซึ่งนะตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยนะครับแสงจันทร์นะครับมี skin สีทองมานะครับต้องมีเซตแสงจันทร์สักหน่อยไหมเพื่อให้คนแบบมี skin สีทองได้มาเล่นกันนะครับเนาะในมุมนี้ผมก็ยังคิดว่าค่อนข้างเสียดายตัวละครแสงจันทร์ซึ่งผมก็เป็นเหมือนทุกคนผมก็ใช้ดาวเกลือแลกมานะครับเหมือนกันนะครับก็เสียดายที่ยังเอา skin สีทองเนี่ยไปเฉิดฉายในสนามแข่งลีกแชมเปี้ยนลีกสนามแข่งแชมเปี้ยนลีกไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่แบบ buff มาจริงหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะซึ่งหาเซตทำแต้มยากมากเลยนะครับแต่ skin เนี่ยคือสวยนะครับสวยจริงแต่เล่นไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอานะครับ <laughs> เนาะ สวยจริงแต่เล่นไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอานะครับผมก็ตัวละครแสงจันทร์นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่น่าปั้นนะครับผมเนาะก็2ตัวเนี่ยไม่น่าปั้นทั้ง2ตัวเลยนะครับก็นะตอนนี้ถามว่า ตัวละครไหนน่าปั้นนะครับในมุมผมยังให้ดองของไว้ก่อนไว้รอตัวละครชูก้ากลาสดีกว่าที่กำลังจะอัปเดตหน้านะครับผมก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นตัวละครที่แบบ ทำแต้มดีกว่าตัวละคร ดอกบัวเราเลยก็ได้อาจจะทำแต้มดีกว่าเลยแบบแซงไปเลยแต่อาจจะสู้แบบพวกเซตผสมไม่ได้อะอย่างเซตผสมจะเป็นเซตพวกเซตเจ้าป่าเนี่ยเป็นเซตผสมนะครับที่ทำแต้มดีๆเนี่ย670ล้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเซตผสมนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเซต ไม่ได้เป็นเซตเขาเรียกว่าเป็นเซต ไม่ได้เป็นเซตผัดเดียวกันเป็นเซตผสมนะครับก็จะเป็นเห็นไหมครับสาวเจ้าป่าฟินิกซ์แล้วก็ป๊อปคอร์นนะครับแต้มดีนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าคนที่เล่นสนามแข่งเนี่ยผมไปอ่านเจอมาในเฟซนั่นหลายคนเขาก็เริ่มท้อกันนะสำหรับโหมดเนี่ยแบบโอ้โหปั้นดอกบัวมาดอกบัวเล่นไม่ได้แล้วนะครับโดนเซตอื่นตบก็เสียใจนะครับไม่มีกำลังใจในการเล่นคลิปนี้ผมก็ขอฝากนะครับเป็นกำลังใจให้หลายคนเล่นนะผมก็ ยังใช้ดอกบัวพยายามไต่ๆอยู่เหมือนกันนะครับก็จะพยายามเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้หลายคนนะครับเนาะสู้ๆนะครับเนาะสู้ๆใครอยู่ rank Legend ก็สู้ๆนะครับแล้วคลิปนี้บ๊ายบายลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม